สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีแอปหาเงินเข้า wallet ฟรีนะครับ ไม่ต้องลงทุนจะเอามาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับ โดยในส่วนของแอปนี้นะครับจะเป็นแอปเกมนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่สามารถเล่นได้ทั้งบน iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักกับแอปเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับ โดยเกมนี้เนี่ยการแลกของรางวัลก็จะเป็นบัตร True Money นะครับ อันนี้เนี่ยผมก็เอาบัตร True Money ที่แลกจากทางตัวเกมมาเติมนะครับ เป็นบัตร True 300 บาทเนาะ ก็ได้รับชำระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครที่สนใจนะครับ ก็ต้องรับชมคลิปนี้ให้จบนะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้มีอั่งเปา True Money Wallet มาแจกนะครับผม เป็นอั่งเปา 100 บาทนะครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดก็ต้องดูคลิปให้จบเนาะ แล้วก็ก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับแอปเกมนะครับที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะ ก็จะเป็นเกม Happy Rummy นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่มีทั้งสล็อตนะครับดัมมี่ไพ่แคงโป๊กเกอร์อะไรต่างๆ รวมอยู่ภายในแอปเกมเกมเดียวเลยนะครับ โดยในส่วนของแอปเกมนี้เนี่ยเราจะต้องทำการเล่นนะครับ เพื่อเก็บสะสมเหรียญ coin ตรงนี้นะครับ โดยเหรียญ coin ตรงนี้เราจะเอาไปแลกเป็นเงินเติมมือถือหรือว่าบัตร True Money ก็ได้นะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเก็บครบ 3,000 เหรียญ 5,000 เหรียญก็เอาไปแลกได้แล้วเนาะ แล้วก็ถ้าใครที่เพิ่งดาวน์โหลดแอปนี้มาเป็นครั้งแรกนะ ก็อย่าลืมไปกรอกรหัสโค้ดเพื่อรับเหรียญ coin ฟรีด้านขวาตรงนี้ด้วยนะครับ ที่เป็นรูปไอคอนผู้หญิงตรงนี้นะ กดเข้ามาได้เลยนะครับ ในส่วนของรหัสโค้ดนะครับ ผมก็ขึ้นไว้ให้บนหน้าจอแล้วนะครับ ใครที่กรอกก็จะได้รับ 300 coin แบบฟรีๆนะครับ โดยสำหรับรหัสตรงนี้สามารถกรอกได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผมสำหรับแอปนี้นะครับจะเป็นแอปที่เขาจะจัดกิจกรรมแจก True Money Wallet เนี่ยตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ โดยถ้าใครที่เพิ่งดาวน์โหลดมาใหม่เนาะผมแนะนำให้กดดูกิจกรรมด้านซ้ายล่างตรงนี้ก่อนนะ ว่าทางตัวเกมเขาจัดกิจกรรมอะไรอยู่นะครับ ก็ตอนนี้มีเป็นเหมือนกิจกรรมแจกบัตร True Money อยู่นะครับนี่เพียงแค่ไปแข่งขันนะครับ ภายในเกมเนี่ยมันจะมีทัวร์นาเมนต์ให้เราไปร่วมสนุกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราชนะการแข่งขันเนี่ยเราก็จะได้บัตร True นะนี่อย่างตรงนี้เขาบอกว่าวิธีการเข้าร่วมเนาะก็กดมาตรงอันดับสะสมแต้มนะครับเราก็กดตามเขาแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะก็จะเป็นเหมือนทัวร์นาเมนต์เนาะให้เรามาแข่งกันนะครับ ถ้าใครที่ติดอันดับ 1 อันดับ 2 เนี่ยก็จะได้รับเป็นบัตร True Money ไปนะครับ ซึ่งการแข่งขันก็จะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนนะ มีสล็อต ดัมมี่ ไพ่แข่ง แล้วก็โป๊กเกอร์นะครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยนะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยจะชอบเล่นเป็นสล็อตมากที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่ามันเล่นง่ายเนาะ โดยสล็อตตรงนี้นะครับ เราก็กดลงชื่อก่อนนะ หลังจากกดลงชื่อเสร็จนะครับ เราก็ปิดไปได้เลย หลังจากนั้นนะครับ เราก็กดมาที่หมวดสล็อตนะครับ อันนี้จะเป็นสล็อตที่ทางตัวเกมเขามีมาให้นะ สามารถที่จะเลือกเล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็น เวกัสอันนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองดู ในส่วนของการหมุนสล็อตนะครับ เราก็จะต้องมีการปรับเดิมพันด้วยนะ ยิ่งเดิมพันสูงนะครับ เราก็จะยิ่งได้แต้มในทัวร์นาเมนต์เยอะนะครับ ก็ผมจะปรับไว้สัก 75,000 แล้วกัน แล้วก็ปล่อย auto spin แบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นกับด้านบนนะ ด้านบนที่บวก7เนี่ยจะเป็นแต้มในทัวร์นาเมนต์นะครับ ที่เราเพิ่งไปลงชื่อมาเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าแต้มของเราเนี่ยมันติดอันดับ1นะครับ เราก็จะได้รับบัตรทูนะ หลังจากจบทัวร์นาเมนต์นะครับ สามารถกดได้ที่ด้านซ้ายนะที่เขียนว่าคะแนนเนี่ย กดเข้ามาดูได้เลยนะครับ ว่าตอนนี้เรามีกี่แต้มนะครับ คนที่เขาติดอันดับอยู่เขามีกี่แต้มประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการแข่งขันเนาะ โอเค แล้วก็ช่องทางอื่นนะครับ ในการหาเงินก็จะเป็นช่องทางการเล่นพวกห้องต่างๆนะครับ ให้เพื่อนเลื่อนไปเนาะ แล้วกดตรงทัวร์นาเมนต์นะ อันนี้จะเป็นห้องที่เขาจะไปแข่งขันกันเพื่อชิงบัตรทรูนะครับ นี่ เราลองกดเข้ามาเนาะ สามารถที่จะมากดลงทะเบียนได้ฟรีนะครับ ตรงนี้ พอถึงเวลาเนี่ยเราก็เข้ามาเล่นนะครับ ถ้าชนะเราก็จะได้รับบัตรทรูไปนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่อยากรอนะ อยากจะเล่นแบบเร็วๆ ก็กดตรงคนครบเริ่มเกมตรงเนี้ย 1-1 นะ เนี่ย แล้วก็ห้องที่ผมแนะนำให้เล่นก็จะเป็นห้อง 8 คนอันนี้นะครับ จะได้เหรียญคอยเยอะอยู่ประมาณ 400 เหรียญนะครับ ตรงนี้ก็ต้อง ชนะนะ ต้องชนะคนอีก 7 คนที่เหลือนะครับ แล้วก็การจะเข้าเล่นเนี่ยก็ต้องลงทะเบียนด้วย 10 เพชรด้วยนะครับสำหรับห้องนี้เนาะ ก็สามารถที่จะเข้ามาทำกันได้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะ มันจะมีเป็นเหมือนการซื้อขายเหรียญด้วยนะครับ เหรียญตรงเนี้ยเราสามารถที่จะขายได้นะทุกคน ก็คือให้ทุกคนเนี่ยไปกดตรงเนี้ยที่เขียนว่าส่งเนี่ยตรงเนี้ย อันนี้จะเป็นพวกแอดมินนะที่เขารับซื้อรับขายเนาะ ถ้าใครที่มีเหรียญทองเยอะๆเนี่ยก็สามารถที่จะแอดไลน์ไปสอบถามเขาได้นะ ว่าเขารับซื้อเท่าไหร่รับขายเท่าไหร่ประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้ แต่ตรงนี้เนี่ยผมไม่เคยทำเหมือนกันนะ เพราะว่าเหรียญทองผมก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ถ้าใครที่ไปเล่นสล็อตแล้วมันแจ็คพอตแตกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเอาไปขายเป็นเงินได้นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับ ส่วนสุดท้ายละจะเป็นการแลกของรางวัลนั่นเองนะครับ หลังจากที่เพื่อนเล่นทางแอปไปได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ แล้วอยากจะแลกของรางวัล ก็กดไปตรงเหรียญตรงนี้ได้เลย หลังจากนั้นนะครับ เราก็กดรูปมือนะครับผม ในส่วนของการแลกของรางวัลนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าแลกได้ทั้งเงินเติมมือถือแล้วก็บัตรทรูนะครับ เงินเติมมือถือเนี่ยก็จะรองรับ 3 ค่ายนะ AIS dtac True Move นะครับสิทธิ์ของวันนี้เนี่ยยังเหลืออยู่เลยนะ สามารถที่จะแลกได้นะครับ ถ้ามี coin ครบ 5,000 ก็แลกเป็นเงินเติมมือถือ 50 บาทได้นะครับ ตรงนี้ แต่ว่าผมชอบแลกเป็นบัตรทรูมากกว่านะครับ นี่เห็นปะบัตรทรูเนี่ยก็มีตั้งแต่ 150 ถึง 1,000 นะครับ โดยถ้าจะแลกบัตรทรู150 ก็จะต้องมีเหรียญประมาณ 15,000 เนาะอ่ะเดี๋ยวผมแลกให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวผมจะแลกเป็นบัตรทรู500 นะครับ นี่ก็กดแลกแบบนี้ เรียบร้อยละ แลกสำเร็จละ ทีเนี้ยเราก็รอนะครับ อย่างเราแลกวันเนี้ยวันพรุ่งนี้เช้านะครับ ให้เราทำการกดเข้ามาตรงนี้นะ ที่เขียนว่าบันทึกนะครับ เขาจะส่งบัตรทรูมาให้ทางนี้เลยนะ แอปนี้เนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่าเวลาแลกของรางวัลเนี่ย มันใช้ระยะเวลาแค่วันเดียวเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเป็นข้อดีเลยสำหรับแอปนี้นะ แล้วก็นี่เห็นไหมผมแลกมาเยอะ ใช้ได้จริงทุกใบนะครับสำหรับแอปนี้เนาะก็เล่นฟรีนะครับ ใครยังไม่รู้จักก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่รู้จักกับแอป Happy Dummy ก็สามารถลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปนี้ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะ ถ้าเกิดมียอดไลค์นะครับ สูงถึง 50 ไลค์เมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวผมเอาซองอั่งเปา 100 บาทมาลงให้นะครับ ก็ถ้าใครดูคลิปมาถึงตรงนี้ก็ช่วยๆกันกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วถ้าครบ 50 ไลค์เมื่อไหร่ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาลิงก์ซองมาลงให้เนาะ คลิปนี้ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ